ได้ค่ะเป็นไงคะแป๊บที่มาที่ไปของการโคจรมาเจอกัน
พี่ตุ๋ยวันนี้ โคจรมาเจอกัน
ว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ยังไงบ้างพี่ตุ๋ย
ไม่
ไม่ดับอมรินทร์
อมรินไปดับ
อมรินทร์ไม่ดับ
ใจเย็นๆเป็นไงคะมาเจอกันได้ยังไงเอ่ย
ขอโทษนะคะ ได้เลยค่ะไปต่อได้เลย
คือแบบว่าเจอกันสมัยก่อนก่อนแล้วกันเนาะสมัยก่อนเราเจอกันแบบว่าเราเห็นเขาในทีวีใช่ไหมล่ะแล้วก็ได้ถ่ายละครด้วยกัน18 ปีที่แล้ว
เคยร่วมงานกันตั้งแต่รหัสวิทยา
เอาเพื่อนดี
ชื่ออะไรคะ
แป้ง
แป้งนิพาลัยนะคะตั้งแต่ตอนนั้นเลย คือจริงๆตั้งแต่ตอนนั้นน่ะนุ่นเห็นความตั้งใจของอาเพราะอาเนี่ยถือว่าเป็น นักแสดงดาราที่ทำผลิตภัณฑ์ คนแรกเลย แล้วเราก็รู้สึกว่าอุ้ยทำไมอาเก่งจังเลยอ่ะอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งนุ่นมีโอกาสที่นุ่นจะได้ทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองในแบรนด์วอร่าแต่มันก็จะมีแบบ circle ของมันที่มันแบบเราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้ทุกมิติอะไรเงี้ยค่ะ คือ product มันก็จะมีแบบ shelf life ของเขาเองอะไรเงี้ย แล้วก็แต่วันเนี้ยมันเหมือนแบบ อาเนี่ยคือสิ่งที่ขาดสำหรับนุ่น และนุ่นก็อาจจะเป็นสิ่งที่ขาดสำหรับอา มันเลยเหมือนมาเติมเต็มกันอะไรเงี้ย ก็เลยได้มีโอกาสได้ทำธุรกิจร่วมกัน
ก็คือเรามีการศึกษาพูดคุยเรามีเป้าหมายของการที่เราตั้งใจจะทำ
ค่ะ
ใช่ค่ะอาเห็นว่าทำงานทุกอย่างคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงเขาก็เป็น drama queen อยู่แล้วเนาะแล้วก็ไหนจะแบบว่าตอนหลังเรียนภาษาจีนอีกแล้วก็ไปแบบ
เดบิวต์ที่จีน
ออกรายการทัวร์ที่เมืองจีนแล้วมีแฟนคลับจีนทำให้คนแฟนแม่จีนรักนักแสดงไทยคือเป็นอีกดาวอีกดวงหนึ่งที่มันไม่ได้รับความรักมาง่ายๆอ่ะแต่ว่าทุกอย่างคือแลกมาด้วยการฝึกฝนฝึกซ้อมแล้วก็ทุ่มเทแล้วตอนที่วอทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองอ่ะก็คือตั้งใจมากแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถือว่าทำให้การค้าในส่วนของสกินแคร์เนี่ยเราแบบมีสกินแคร์คุณภาพอีกตัวหนึ่งซึ่งเราก็เห็นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้ตลาดเนี้ยมันงดงามอะค่ะแต่ว่าการทำสกินแคร์ไม่ได้อยู่ที่แค่ผลิตของออกมาเนาะหรือว่าดูแลลูกค้าหลังการขายอย่างเดียวแต่ว่าเรื่องทำยังไงให้ของไปถึงมือลูกค้าคือโลกมันเปลี่ยนเมื่อก่อนก็ขายใน
ค่ะ
ออนไลน์ออฟไลน์ตัวแทนแต่ว่าขณะนี้โลกมันเปลี่ยนมากๆแล้วก็วอไม่มีเวลานุ่นไม่มีเวลาที่จะแบบมาดู detail ตรงเนี้ยแต่ว่า Swiss Lab อะเราปรับมาโดยตลอดตั้งแต่พิวพัทเมื่อ18 ปีที่แล้วพี่นุ่นก็เคยใจใช่ไหมตั้งแต่18 ปีที่แล้วมาถึงเนี้ย
ใช่
คือมันปรับเยอะมากหน้าที่ปรับแล้วก็ส่งมอบสิ่งของให้กับลูกค้าแล้วก็ร่วมกันพัฒนาผลิตภัณฑ์กับพี่นุ่นก็ให้เป็นอาแล้วก็ไอเดียที่แบบว่า คือนุ่นเป็นคนประณีตในการเลือกใช้อะไรบนเรือนกายบนผิวหน้าและ รับงานอย่างเงี้ยคือเขาเป็นคนประณีตพิถีพิถันแล้วเขาแคร์แฟนคลับเขาแคร์ลูกค้ามากๆคือศีลเสมอกันคือไม่ได้บอกว่ามาเร่งเพื่อออกแล้วก็ตีหัวเข้าบ้านขายเอาตังค์รอบเดียวแล้วแบรนด์ไปต่อไม่ได้แต่ว่าเราอยากจะอยู่กันนานๆอยากให้คนซื้อมีความสุขที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็อาชอบตรงที่นุ่นนะคะ
ใช่ ค่ะ
รับได้กับผลิตภัณฑ์ที่เราใช้สารสกัดจากแบบหลายประเทศสวิตเซอร์แลนด์ต่างๆคือแบบ
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสอิตาลีเยอรมันคือแบบ เราใช้ของพรีเมียมมากแล้วอาขายราคาแบบ5ขวดเหลือ999แบบราคาแบบนี้เมื่อไหร่จะรวยเมื่อไหร่แต่ว่าสิ่งที่รวยก่อนก็คือรวยความสุขกำไรของใจแล้วอาถือว่าเฮ้ยวรนุชเขารับได้เหรอวะตรงเนี้ยคือมันมีช่องว่างเหลือน้อย น้อยแบบมากมากซึ่งเราต้องแบเบอร์กันนะคะแล้วก็
ใช่ใช่
คือแล้วนุ่นโอเคอ่ะแล้ว
คือการทำธุรกิจมันไม่ใช่แค่เราทำ product ขึ้นมา มันเป็นเรื่องของอย่างที่อาบอกเนี้ย
คุณ
ทั้งทุนในเรื่องของ budget ในเรื่องของตัวเลขในเรื่องของอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเคลียร์อะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อน เพื่อที่จะแบบ รอบคอบแล้วก็จะไม่เกิดปัญหาภายหลัง และนุ่นก็รู้สึกว่านุ่นกับอาแล้วก็ทีมของอาเนี่ยก็คือเข้ากันได้ดี
ใช่ มันคิดตรงกันคือเราอยากส่งมอบของที่ดีแล้วคนที่เขารักเราแล้วซื้อไปใช้อย่างไม่ลังเลอ่ะเขาจะชอบแล้วเขาจะบอกต่อให้เราเองเราจะไม่ต้องมีงบมีเดียในการซื้อสื่ออะไรเยอะ
ขอบคุณนะคะพี่เดี๋ยววันนี้
นี่แหละทำแบบ นี่แหละทำอย่างนี้มาโดยตลอดใช่เพราะว่าราคาต่ำทุกคนก็หลายๆคนเคยใช้ใช่ไหมคะเป็นไงบ้างคะ
มันเลิศอ่ะ
มันเลิศ
มันเลิศแต่มันเนี่ยราคามันถูกมาก
ได้
โอ้
เฮ้ย
ยฉันก็ใช้นะ
เหมือนแล้ว
เหมือน
ไม่เหมือนเลย ก็คือเหมือนอยู่ตรงที่สุขภาพผิวดูสดชื่นดูอ่อนเยาว์
ใช่
คือต้องบอกว่าผิวแต่ละคนมีความแตกต่างกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่อย่างของนุ่นเองเนี้ยทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่านุ่นทำงานมาเยอะเยอะมากแต่ว่า
ตัดตำหน้าหรือเปิด
แล้วก็เป็นคนนอนดึกเวลาถ้าใครถามว่านอนให้เพียงพอนอน คนนี้ไม่ค่ะ
ไม่เคยบอก
ไม่เพราะว่าเป็นคนนอนดึกมากเที่ยงคืนตีหนึ่งถ้าวันไหนคุณซ้อนไม่อยู่คือตีสาม
โอ้
ชอบดูซีรีส์แนวตั้งดูบท
เจ็บสื่อเจ็บ
เก็บดื่มไปเลย
ใช่เพราะหนูอยากรู้ว่าแบบเหมื
การแสดงเขาไปถึงไหนแล้ว
อนโลกใบเนี้ยมันไปไหนแล้วมันก็เหมือนกับตัวเนี้ยว่าโลกของ PP NAT เนี่ยมันไปถึงไหนแล้วเราก็รู้สึกว่าการที่เรามี
ค่ะ
โลกในใบเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆแล้วก็ขอขายของเลยแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะก็ PP NAT NAD นะคะเซรั่มเนี่ยมันก็เป็น ไอที่มี NAD เนี่ยคนจะทราบอยู่แล้วว่าคนเราทุกคนจะมี NAD ในร่างกายแล้วก็เหมือนแบตเตอรี่คือมันก็จะอ่อนกำลังลงอยู่ตลอดแต่ว่าอันเนี้ยค่ะเราก็มี เติมเข้าไปเพื่อให้แบบใช้ได้เลยมาได้เลยใช่เติมแบตให้ผิวแบบว่าดูนุ่มได้เลยค่ะ
เติมแบต
เติมทันทีเราก็มีตัว NAD ตัวที่เติมทันทีแล้วเราก็มี
ค่ะ
Rejuvenat ที่มันจะช่วยทำให้ผิวเราอะสร้าง NAD ได้เก่งขึ้นพอมันสร้างมันก็ต้องเก่งแบตเตอรี่ก็ดีคือหน้าพี่นุ่นคือแบบเป๊ะมากนะคะเนี่ยอาก็ใช้แล้วนะทุกคนคงจำหน้าเดิมมาได้
เป๊ะ
สวยอ่ะ
เหมือนเลยค่ะ
เหมือนเลย
เหมือน
แต่อย่าลืมฟันนะฟันอาจัดฟันแล้วก็
โอ้ย ค่ะ
ค่ะ
ทำจมูกอาทำดั้งถึงจะศัลยกรรมแต่ว่า
ค่ะ ผิว
skin quality อะค่ะก็คือได้จากการดูแลทุกวันก็อยากให้ทุกคนเอาไปดูแลในราคาที่อากับพี่นุ่นน่ะตั้งใจที่จะส่งมอบให้ทุกท่านเป็นของขวัญปีใหม่แล้วก็คุณจะได้มีผิวใหม่ๆให้กับตัวเองแล้วก็มีความสุขในช่วงปีใหม่นี้
อาจจะเป็น ตัวนี้เริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่
เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะ ก็คือโปรโมชั่นในช่วงที่เราเปิดตัว แล้วก็เป็นถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยทุกคนด้วยนะคะ 5 ขวดค่ะ ราคา 999 บาท
999 บาทนะคะ
เลิศ
ขายเอาสังคมมากค่ะ
ทำไมถูกตังอ่ะ
ถึงบอกว่าจริงๆแก๊ปมันน้อยมากๆ
เออ
การทำธุรกิจด้วยกันที่แก๊ปน้อยเนี่ยคือต้องแบบ
ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันจริงๆแล้วแบบว่า
อุ้ย จับมือไว้
ใช่ มันคือแบบ
มันได้กำไรเนาะ
มันคือเขาเรียกว่าธรรมาภิบาล
ใช่ใช่
ค่ะ
จรรยาบรรณแล้วก็อุดมการณ์เดียวกันว่าเราอยากทำสิ่งนี้บอกว่าพี่นุ่นไม่รู้นะครั้งนี้จะเหมือนกับตอนที่หลังฝาสีเงินไหม
ค่ะ
ฝาสีเงินเราก็ขายได้มาที่ต่ำมากๆเลยแต่ว่าลูกค้าช่วยกันบอกต่อสื่อที่ได้ไปก็ช่วยกันไปโปรโมทให้
ค่ะ
มัน6 ล้านกระปุกแล้วอันนั้นและเชื่อว่าแนทต้องได้มากกว่านั้น ต้องได้มากกว่านั้นจริงๆโปรนี้คืออาจจะต่อไปได้
โปรมีถึงเมื่อไหร่นะคะ
หรืออาจจะ
อาจจะ
เอาเป็นว่า
หรือมีสองแบบมีสองแบบให้เลือก
โปรวันนี้
โปรวันนี้รีบซื้อถ้าเราไม่ซื้อหนึ่งคือโปรอาจจะหมดสองคือมันอาจจะตุกไปแล้วเพราะราคาถูกเกินไป แต่ อาคิดว่าถ้าคุณใช้แล้วชอบช่วยบอกต่อให้อากับพี่นุ่นด้วย
เล
ค่ะ
แล้วก็เปิดใจมาลองค่ะมันจะช่วยทำให้ค่าใช้จ่ายสกินแคร์ของทุกคนจากหลายพันบาทต่อเดือนอ่ะมันจะเหลือแบบ999
ย
บาท5อันใช้ไปได้ครึ่งปีเลยค่ะ
ยาว
999 บาทแล้วเราจะมีเงินที่เหลือไปทำอย่างอื่นเยอะแยะไปหมดเลยอันนี้ก็เป็นความตั้งใจที่อากับพี่นุ่นตั้งใจมากๆไม่ใช่แค่ทำของดีแต่ต้องรับได้ด้วยกับส่วนต่างที่น้อยมากๆจริง
ค่ะใช่
ซึ่งการจับมือทำธุรกิจในยุคนี้แต่ว่าต้องไว้ใจกันมากๆ
ไว้ใจกันมาก
อาตุยกับพี่นุ่นเพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่แบบโอ้โหการเป็น partner อะไรสักอย่างต้องคิดเยอะมาก
จริงๆแล้วนุ่นว่าทุกยุคทุกสมัยค่ะเป็นเรื่องที่เราจะต้อง declare กันแล้วก็ต้องมาคุยกันให้เคลียร์ มากมายเพราะว่ามันมีมาอยู่แล้วว่าการที่แบบทำธุรกิจแล้วมันแบบไม่ลงรอยกันขาดผลประโยชน์เนี่ยซึ่งบอกค่ะว่าจริงๆแล้วว่า อาก็บอกว่าอาไม่มั่นใจนะเราไม่รู้หรอกว่าทำ product มาแล้วมันจะ success เหมือนตัว Swiss Lab ของอาหรือเปล่าแต่แบบไม่เป็นไรค่ะวันนี้เราจะเดินไปพร้อมๆกันก็มาลองดูแล้วก็หวังว่าทุกๆคนจะช่วยสนับสนุนเพราะว่าของดีคิดดูว่าได้รางวัล5รางวัลก่อนที่จะมีการจำหน่ายสินค้าด้วยค่ะก็ถือว่า
จำหน่าย
คือโลกเขาก็มองเราแล้วเนอะข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกๆคนได้ช่วยมองด้วยค่ะ
ฝากเลยค่ะ ทั้งอาแล้วก็
แล้ว
คุณนุ่น
สำหรับอาเองค่ะอาก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเกิดมาพร้อมกับเน็ตน้อยตั้งแต่เกิดก็ทุกคนก็คงเห็นผิวอา
แน่น้อย
เน็ตน้อย
เน็ตน้อยตั้งแต่เกิดตั้งแต่ยังสาว
แน่น้อย
ก็ทุกคนอย่ารู้สึกว่ามันจะไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้
ค่ะ
คือถ้าใจเรารู้สึกว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้ แล้ววันนี้ทุกคนได้ดูวิดีโอนี้อยู่อากับพี่นุ่นมาอยู่ด้วยกันที่นี่ค่ะ ให้ทุกคนค่ะเปิดใจให้โอกาสตัวเอง ให้เราค่ะได้ไป service ทุกคนให้มีผิวใหม่ด้วย PP NAT NAD Serum นะคะ กับราคาที่แบบสบายกระเป๋า แล้วก็
ค่ะ
ถ้าผิวหน้าดีขึ้นแล้วค่ะ บอกต่อนะคะ แล้วก็รักเรามากๆ รักผลิตภัณฑ์เรามากๆเลยนะคะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ PP NAT NAD Serum ค่ะขออีกทีนึงค่ะ5 ขวดละค่ะ999 บาท
999 บาท ค่ะ 5 ขวดเลย
ราคาเหมือนแจกให้เลยอ่ะ
ฝากด้วยขอบคุณพี่ๆค่ะขอบคุณค่ะ
อากับ